มาดูอีกหนึ่งเวทีเปิดรับฟังความคิดเห็นประชาชนกับ ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ เปิดเวทีฟังความเห็นประชาชนค่ะ แล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโครงการกำจัดขยะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ สืบเนื่องมาจากที่ผ่านมาสถานที่กำจัดขยะของเทศบาลนครสงขลาเองซึ่งอยู่ที่ตำบลเกาะแต้วนะคะใกล้จะเต็มความสามารถในการที่จะรองรับขยะแล้วล่ะค่ะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาจึงได้ดำเนินการศึกษาหาแนวทางการจัดการขยะในจังหวัดสงขลาอย่างครบวงจรเพื่อจะให้ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขอย่างยั่งยืนและก็ได้เปิดประมูลคัดเลือกบริษัทที่จะมาเป็นผู้ดำเนินการจัดการสำหรับกลุ่มเป้าหมายก็คือประชาชนในพื้นที่ตำบลเกาะแต้วทั้งหมดเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่โครงการตั้งอยู่และเมื่อออกก็มีหมู่สิบตำบลนาทับอำเภอจะนะที่อยู่ติดพื้นที่นี้ด้วยโดยเมื่อวานนี้วันที่เก้ามกราคมทางบริษัท ที พี ไอ โพลีน เขาจัดเวทีประชุมรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนค่ะแล้วก็ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาจัดทำรายงานประมวลหลักการปฏิบัติสำหรับนำเสนอต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานพิจารณาในขั้นตอนการขออนุญาตประกอบกิจการโรงงานซึ่งก็ได้รับเกียรติจากทางด้านนายวรณัฐหนูรอดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านมาเป็นประธานเปิดเวทีจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นณโรงแรม บี พี สมิลาบีชอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะโดยมีนางสาวปรินดาปาราเล่รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาในฐานะผู้แทนนายกนะคะพร้อมด้วยนางสาวภพพรทองคณารักษ์ผู้อำนวยการกองผังเมืององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเข้าร่วมรับฟังการดำเนินโครงการแล้วก็มีนายรอเซงไร้เจริญท่านนายกเทศมนตรีตำบลเกาะแต้วกล่าวรายงานความเป็นมาแล้วก็ในเรื่องของการบริหารจัดการโครงการดังกล่าวด้วยซึ่งท่านรองผู้ว่าเองก็เปิดเผยบอกว่าการแก้ไขปัญหาแล้วก็ในเรื่องของการจัดการขยะโดยการนำมาเผาแล้วก็นำความร้อนไปผลิตไฟฟ้าถือว่าเป็นแนวทางการจัดการขยะที่คุ้มค่าแล้วก็มีประสิทธิภาพซึ่งได้มีการดำเนินการไปแล้วทั้งต่างประเทศและในประเทศด้วยแต่เพื่อให้เกิดผลสำเร็จมากยิ่งขึ้นควรเน้นในส่วนของการกำกับดูแลการประกอบกิจการด้วยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนการรับฟังความคิดเห็นก็คือเริ่มจากบริษัทที่ปรึกษาบริษัท ซี เอ็ม เอส Engineering and Management จำกัดก็นำเสนอรายละเอียดความเป็นมาข้อมูลของโครงการแล้วก็มาตรการลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากโครงการดังกล่าวนะคะโดยที่ประชุมเขาก็มีการสอบถามถึงผลกระทบของโครงการแปรรูปขยะเป็นพลังงานไฟฟ้า ทั้งในด้านของน้ำเสีย ด้านการขนส่งขยะค่ะ ด้านการระบายน้ำตลอดจนความเหมาะสมของพื้นที่ ซึ่งทางบริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัดมหาชน ก็ให้ความมั่นใจถึงมาตรการลดผลกระทบดังกล่าว ซึ่งจะมีหลายส่วนจะร่วมมือกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในการพัฒนาในด้านต่างๆ ที่ชุมชนเป็นห่วงกังวลด้วย รวมทั้งเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้มีการตอบข้อซักถาม และรับฟังข้อเสนอแนะ โดยมีผู้บริหารจากบริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัดมหาชน เข้าร่วมเวทีนำโดยนายอนุสรณ์สมัยมากผู้จัดการโครงการนะคะ ซึ่งทางด้านผู้จัดการโครงการเองก็เปิดเผยค่ะว่า นอกจากการนำข้อเสนอแนะ และก็ข้อห่วงกังวลทั้งหมดของประชาชนที่ได้รับในวันนี้นี่ไปพิจารณาประกอบการกำหนดมาตรการอย่างเข้มงวดแล้วค่ะ กระบวนการติดตามตรวจสอบก็ต้องเป็นไปอย่างเปิดเผยด้วยโปร่งใส อีกทั้งบริษัท ที พี ไอ โพลีน เป็นหนึ่งในผู้นำการแปรรูปขยะเป็นพลังงานไฟฟ้าของประเทศ จึงมีความเชื่อมั่นว่าโครงการนี้จะช่วยลดปัญหาการจัดการขยะในพื้นที่จังหวัดสงขลา และเป็นการนำของเสียกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ โดยการเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าได้อย่างเป็นอย่างดีนะคะ ทั้งนี้บริษัทเองก็มุ่งมั่นปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและก็ลดผลกระทบอย่างเต็มที่ ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนที่อยู่โดยรอบ ซึ่งก็เป็นนโยบายประกอบกิจการอย่างยั่งยืนของบริษัทตลอดมาอยู่แล้วด้วยสำหรับการรับฟังความคิดเห็นครั้งต่อไปค่ะ จะจัดขึ้นณโรงแรม บี พี สมิลาบีช อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาในวันเสาร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับประชาชนที่อยู่รอบนอกโครงการแต่ยังอยู่ในรัศมี ห้า กิโลเมตร ได้แก่บางส่วนของตำบลเขารูปช้าง ตำบลทุ่งหวัง แล้วก็ตำบลพะวงก็สามารถที่จะเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นหาข้อเสนอแนะ แล้วก็ในการที่จะซักถามข้อกังวลใจต่างๆได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่เมื่อมีการตั้งโรงงานผลกระทบจะเกิดขึ้นอะไรอย่างไรบ้างประชาชนที่อยู่ในรอบรัศมีไม่เกินห้ากิโลเมตรตรงนี้ก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมแล้วก็เสนอแนะ เพราะว่าแน่นอนว่าผลกระทบถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นก็จะ เกิดขึ้นกับบรรดาชุมชนที่อยู่รอบๆอันนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องหาทางหาลงมติแล้วก็หาข้อตกลงให้ได้เรียกว่าทั้งสองฝ่ายลงตัวมากที่สุดนั่นเองนะคะ สิบห้า มกราคมจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งละค่ะ